เมื่ออายุ 14 ปี เธอก็สอบเป็นแม่มดฝึกหัดได้สำเร็จ แต่กลับไม่มีอาจารย์คนไหนรับเธอไปฝึกสักคน สาเหตุก็เพราะหญิงอายุ 14 เนี่ยนะจะเป็นแม่มด อ้าวแล้วไงก็คนมันเก่งนี่ เลยคิดว่าถ้าเป็นแม่มดที่อยู่ห่างไกลและไม่รู้จักเธอก็อาจจะรับ ใครจะไปคิดล่ะว่ามันมีแผนซ่อนอยู่ นางก็รับมาจริงๆ แต่เบื้องหลังใบหน้าที่ดูใจดีนั้นดันใช้งานเธอทำทุกอย่าง ทำกับข้าวช่วยผสมยากวาดบ้านนวดให้ คือสบายจัด แต่ดันไม่ยอมสอนเวทเธอเลยแม้แต่น้อย จนวันนี้ความอดทนมันก็เริ่มถึงจุดเดือด จานมันก็รู้เลยเรียกไปให้ประลองกันไหมล่ะ และไอ้จานมันก็ใส่เต็มซะด้วย แน่นอนว่าฝึกหัดมันจะไปสู้มือโปรได้ยังไง เธอโดนยิงเวทใส่อย่างต่อเนื่อง จนสภาพตอนนี้ก็เกือบตุย ไม่นานน้ำตามันก็ไหลออกมา จากนั้นนางก็ปล่อยโฮเลย จานก็ทำตัวไม่ถูกคิดจะหาวิธีปลอบ เลยเฉลยไปเลยว่ารับเงินจากพ่อแม่เธอมานั่นแหละ บอกให้ทำให้ลูกรู้จักผิดหวังบ้าง และช่วยปรับนิสัยชอบอดกลั้นเกินไปเพื่อที่จะเข้าสังคมในภายหน้า เมื่อปรับความเข้าใจได้ การฝึกของจริงมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น เวลาก็ผ่านไปนางก็สอนทุกอย่างให้จนหมด และเธอก็เอาชนะจานได้เป็นครั้งแรก พอได้รับการยอมรับนางก็ดีใจมาก ตอนนี้ก็ได้เป็นแม่มดเต็มตัวแล้ว เธอบอกลาอาจารย์กลับบ้านลาพ่อแม่เพื่อจะออกเดินทาง ตามความฝันในวัยเด็กที่เคยอ่านบันทึกผจญภัยของแม่มดนิเค ความตื่นเต้นของการเดินทางทำให้เธอพยายามเพื่อจะเป็นแม่มดให้เร็วที่สุด และของขวัญที่แม่ให้ก่อนออกเดินทางคือสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง เรื่องราวของแม่มดที่ขี่ไม้กวาดไปในดินแดนทุกที่ที่ไม่รู้จัก ผมสีเทาที่ปลิวสง่า หน้าตาดีและมีพรสวรรค์ เธอคนนั้นคือฉันเองแหละ กับการเดินทางของคุณแม่มดตามได้ที่มิวส์ไทยแลนด์